แค่นี้ยังไม่พอคุณผู้ชมครับ พาไปดูสินค้าเงินล้านน้องหนูดี
ค่ะ
แตะเงินล้านเลยกับฝักบัวเงินล้านที่เฮือนโบราณณ
อืม
สองห้อง
อ่า
น่าสนใจไหมฮะ พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งสินค้าโอท็อปฝักบัวเงินล้านที่ทอดกันสดๆ ออกจากเตาครับ ขายมานานกว่า 30 ปีภายในเฮือนเป็นเฮือนฮักณสองห้องครับของอำเภอหนองสองห้อง ภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ 2565 ครับ นี่เป็นบรรยากาศให้ดูบรรยากาศก่อน
อืม
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2565 นั่นเองครับ เป็นบรรยากาศที่เฮือนโบราณ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจากทั้งหมด 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
ก็มีการนำสินค้าโอท็อปจากอำเภอต่างๆ นี้มาจัดแสดงจัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงาน โดยในแต่ละวันนี้น้องหนูดี
ค่ะ
มีการหมุนเวียนกันแต่ละอำเภอแต่ละตำบล เพื่อนำสินค้าของดีของเด่นของดัง
อืม
ของแต่ละชุมชนเนี่ยเอามาจัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้กับคนในชุมชนและก็ชาวบ้านนั่นเองครับ
ค่ะด้านนายบัญญัติพลนงนะคะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อมกล่าวว่าเฮือนฮักนะสองห้องค่ะซึ่งเป็นของอำเภอหนองสองห้องชาวบ้านจากตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะได้นำสินค้าโอท็อปทั้งอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะโดยเฉพาะขนมฝักบัวเงินล้านนะคะ
ครับ
ที่ทอดสดๆจากเตา
อืม
ขายมานานกว่า 30 ปีค่ะรวมถึงผักสดออร์แกนิกปลอดสารเคมีส้มหมูส้มวัวนะคะกล้วยฉาบข้าวต้มมัดเนี่ยค่ะนี่
อ๋อ นี่คือฝักบัว
ตอนแรกบอกฝักบัวเงินล้านหนูก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรอ๋อมันคืออันนี้นี่เองนะคะแล้วก็ยังมีข้าวจี่โบราณส่วนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะคะได้แก่ชุดทอผ้าทอญี่ปุ่นพิมพ์ลายพรมเช็ดเท้าที่นำเศษผ้าเหลือจากโรงงานมาถักทอค่ะนอกจากนี้นี่เลยกิจกรรมไฮไลท์ช่วงเย็นค่ะก็จะเป็นการแสดงหมอลำค่ะนี่ค่ะโอ้ยเด็กหน่อยเนาะ ก็มารำนะคะกลอนประยุกต์และการสาวไหมนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประชาชนมาเที่ยวเทศกาลไหมนานาชาติและแวะเวียนมาเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปบริเวณเฮือนโบราณณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นอีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านบัญญัติพลนงกันค่ะ
อืม
อบต.หนองไผ่ล้อมนะครับรับผิดชอบมาอยู่ในงานจุดนี้มาแสดงสินค้าโอท็อปนะครับของเราก็จะเริ่มจากโอท็อปนะครับก็คือขนมฝักบัวเงินล้านนะครับ ขนมฝักบัวเงินล้านนี่ขายอยู่ที่หนองสองห้องมากว่า30 ปีนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นประเภทผักสวนออร์แกนิกนะครับเราใช้สารออร์แกนิกล้วนๆนะครับไม่มีสารเคมีนะครับเพราะว่า เราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็เชิญนะครับเชิญมาแวะชม ที่ร้านของตำบลหนองไผ่ล้อมของเรานะครับ รับรองครับ
นะคะน่าไปมากเลยนะคะ ยังไงไม่พลาดเด็ดขาดนะคะ
ไปกันได้ไปกันได้
ใช่ค่ะและที่พี่ต๋อมเปิดดูนี้คือเป็นกิจกรรมในงานด้วยนะคะ
กำลังจะดูว่าเอ๊ะมันมีถึงวันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่อะไหรนะหนูดี
มันมีกิจกรรมเยอะมากค่ะ คือเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
29 พฤศจิกาย น
ก็จะไปถึงวันที่ 10 ธันวาค่ะ
ยิงยาวไปเลย
ยิงยาวเลย